ขอให้บุญบารมีทั้งหลายเหล่านี้ ขจัดวิสมะโลภะให้หมดสิ้นไปจากธาตุธรรมเห็นจำคิดรู้ของข้าพเจ้า ไม่มีความโลภ ขอให้ข้าพเจ้า มีความเป็นผู้ให้ มีความเสียสละ มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นในสิ่งที่ดีงาม ขอให้การแบ่งปันและเสียสละนั้น บันดาลประโยชน์สุขให้ข้าพเจ้าและผู้อื่น ทั้งในปัจจุบันชาติและตลอดเส้นทางการสร้างบุญบารมี กระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมของธาตุธรรมขาวใสสะอาดบริสุทธิ์ ขอให้ทรัพย์ที่บังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า เป็นทรัพย์อันประเสริฐ ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติคือ กายลักษณะมหาบุรุษขาวใสสะอาดบริสุทธิ์ ได้ทรัพย์อันประเสริฐพึ่งตนเองได้ เป็นที่พึ่งผู้อื่นได้ มีบริวารสมบัติเป็นบุคคลที่ประเสริฐ เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ที่ผ่องใสด้วยศีลสมาธิปัญญา ของธาตุธรรมขาวใสสะอาดบริสุทธิ์ ขอให้ข้าพเจ้ามีจิตที่ประกอบด้วยการให้ทาน ศีล สมาธิ ปลื้มปิติในการแบ่งปัน อาหาร ปัจจัยสี่และปัจจัยที่จำเป็น ยังประโยชน์สุขแก่ผู้อื่นและมหาชนทั้งหลาย อยู่เนืองนิตย์ กระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ของธาตุธรรมขาวใสสะอาดบริสุทธิ์เทอญ